แก๊สเลยนะ ไฟแรงไฟกลางอะไรยังไง ไฟกลางๆ
ไฟกลางๆนั่นแหละ
โอเค นี่ค่ะ
เติมด้วยอันนี้เตรียมมะขามไว้ 3-4 ลูกใส่ไปด้วยกัน
เดี๋ยวก็จะใส่มะขามลงไปเพื่อให้มีรสชาติเปรี้ยว
สัก 3-4 ลูกก็ปรุงด้วย
แม่ก็เตรียมมะขามแล้วนะคะ นี่ค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวแกก็จะแกะนะคะ
ใส่ไปด้วย
ตอนนี้เราก็จะใส่เกลือ ไปสักหน่อย ปรุงรสด้วยเกลือ แล้วอะไรอีก
เกลือน้ำปลา น้ำปลาร้าสุกนิดนึง
น้ำปลาร้านิดนึง
น้ำปลาร้าสุกด้วย
ชึบ คน
พอแล้วคนให้ละเอียด
รอเดือดค่ะ